ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lenthidin Channel นะครับ Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันท์ อยู่กับผมคุณต้อ Lenthidin นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีครับพี่น้อง ยอดเขาไกลๆนู่นนะฮะยอดเขาพระพุทธบาทพลวงนะฮะ วันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาดูสวนผลไม้ผสมหนึ่งแปลงนะฮะ ด้านหลังผมนี่นะครับ เนื้อที่7 ไร่ 2 งานนะครับ กับอีก 44 ตารางวานะครับพี่น้องครับ มีทั้งเงาะโรงเรียนมังคุดนะครับ แล้วก็ทุเรียนนะฮะ อากาศดีมากๆนะฮะที่นี่ ด้านข้างยังเป็นภูเขาด้วยนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขา มีต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา ภาพรวมของสวนผลไม้แปลงนี้นะฮะ หลักๆแล้วนะครับ กว่า 70% เป็นเงาะโรงเรียนนะฮะ อายุประมาณสัก 10 กว่าปี 20 ปีนะครับ อยู่ประมาณนะฮะ 50 ต้นนะครับ แล้วก็มีมังคุดนะครับเนาะ มังคุดอีกประมาณนะครับ 50 ต้นนะครับ มีทุเรียนหมอนทองนะครับ ประมาณนะครับ 5-6 ต้นนะฮะอายุ 8-10 ปีนะครับ ทุเรียนก็กำลัง ติดดอกนะครับ ภาพรวมของลักษณะของที่ดินนะครับพี่น้องครับ เป็นรูปของสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ เป็นเนินหลังเต่านะครับ ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะฮะ ให้ความร่มรื่นนะครับ ในพื้นที่นะครับ ก็ยังมีในเรื่องของแหล่งน้ำนะฮะ เป็นบ่อน้ำจืดนะครับ แถมด้านข้างนะฮะ ก็ยังติดคลองพลวงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แหล่งน้ำนี่สมบูรณ์ตลอดปีนะครับพี่น้องครับ ติดคลองพลวงนะฮะ คลองพลวงนี้ก็น้ำมาจากนะฮะ เขื่อนพลวงนี้เองนะฮะ ห่างประมาณสัก 2-3 กิโลนะฮะ น้ำจากบริเวณนี้นะฮะที่เห็นมอเตอร์หลายๆตัวนี้นะฮะ ก็สูบขึ้นไปใช้จ่ายบนสวนผลไม้ด้านบนนะครับ สวนผลไม้ผสมแปลงนี้นะครับพี่น้อง เราจะห่างจากอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ ประมาณ 29 กิโลเมตรครับ แยกจากถนนคอนกรีตซอยเข้ามาถึงสวนผลไม้แปลงนี้อีก 100 เมตรครับ ตั้งอยู่บริเวณใจกลางชุมชนนะครับสำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้อง วันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่ 7,500,000 บาทนะครับ 7,500,000 บาท เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับ ที่พี่น้องสนใจ ก็สามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อเล่นที่ดินนะครับ หรือพี่น้องจะติดตามผมนะครับ บนแพลตฟอร์ม YouTube นะฮะ ทางเล่นที่ดิน Channel นะครับ เป็นแฟนเพจ Facebook กันได้นะครับ ที่เล่นที่ดินเพจนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้ คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่นะฮะ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ